สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่ แปดร้อยแปด กับชื่อตอนเพลงกระบี่มังกรวารี part สอง ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้น เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ยู่เฉิงไห่นะครับศิษย์ลำดับที่หนึ่งของจินถิงซานนั้นได้ขอประมือกับเนียชิงหยุนผู้มีพลังอวตารสิบกลีบแห่งดินแดนดอกบัวแดง เขาก็คือผู้ที่เป็นเจ้าสำนักของ สิบสอง สำนักหุบเขาเมคานั่นเองและเนียชิงหยุนเองก็เป็นเทพกระบี่เช่นเดียวกันกับยู่เฉิงไห่ทั้งสองนั้นต่อสู้กันมาถึงสิบครั้ง ในสิบครั้งแรกนั้นก็เป็นยู่เฉิงไห่ที่ได้พ่ายแพ้ไปทว่าในครั้งที่สิบเอ็ดนั้นดูเหมือนว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป ผลลัพธ์นั้นกลับออกมาด้วยการเสมอ ทุกครั้งที่การต่อสู้จบลง ทุกครั้งที่ยู่เฉิงไห่ของเราพ่ายแพ้นั้น เขาก็จะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดเสมอๆ จนตอนนี้นะครับ เนี่ยชิงหยุนผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบคนนั้นนั้น บอกได้เลยถึงกับเหงื่อตกเขานั้นยอมใจในความอุตสาหะนะครับ แล้วก็ยอมใจในความบ้าคลั่งการต่อสู้ของยู่เฉิงไห่ พูดง่ายๆก็คือยู่เฉิงไห่จะท้าประลองเรื่อยๆจนกว่าตัวเขาจะชนะนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ในตอนนี้ลู่โจของเรานั้นก็เป็นฝ่ายที่ได้ สั่งการนะครับห้ามลูกศิษย์ของตัวเองให้รักษามารยาท เพราะว่าการที่จะทำอะไรแบบนี้ได้นั้น มันก็ไม่ใช่อะไรที่เหมาะสม การกระทำของเนี่ยการกระทำของยู่เฉิงไห่นะครับค่อนข้างเสียมารยาทเสียมารยาทเลยทีเดียว ลู่โจของเราจึงได้ออกหน้านะครับ สั่งการให้หยุดการต่อสู้ณตอนนี้ เนี่ยชิงหยุนและเหล่าสาวกแห่งหุบเขาเมคาทั้งหมดนะครับ ที่เห็นลู่โจมาหยุดการประลอง เขาก็ได้จ้องมองไปที่ฝั่งของลู่โจนะครับ ทุกคนต่างก็ไปต่างก็มองไปที่ทิศทางของลู่โจ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่อยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น สีกงเปยเซินนะครับยังคงยืนอยู่ที่เดิมในขณะที่เหยาชิงชวนและเจ้าเจียงเหอนั้นอยู่ไม่ไกลจากทางด้านข้างเนี่ยชิงหยุนที่เห็นลู่โจก็คารวะให้ทันทีผู้อาวุโสลู่ลู่โจพยักหน้าในขณะที่ลูบเขาเนี่ยชิงหยุนเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เจ้าที่เป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากลีบนะจะชนะเขาได้เจ้าจะฝืนตัวเองทำไมกัน ลู่โจกล่าวกับยู่เฉิงไห่ ยู่เฉิงไห่ตอบรับ ข้ารู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าไข้แล้ว ใช่ สุดท้ายแล้วเราก็เสมอกัน เนี่ยชิงหยุนที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับ ผลครั้งที่สิบเอ็ดที่เสมอออกมานั่นเอง ลู่โจกลับส่ายหัว เจ้าสู้มาสิบเอ็ดครั้ง เมื่อใดก็ตามที่รู้ผลการต่อสู้นั้น เมื่อนั้นก็ควรจะหยุดการประมือ หากนี่เป็นการต่อสู้เพื่อเข่นฆ่ากันจริงๆแล้วไซเจ้าคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสถึงสิบเอ็ดครั้งเพื่อพิสูจน์ฝีมือของตัวเองอย่างนั้นเหรอ ตัวเองนั้นนะครับไม่ใช่เย่เจินที่มีเก้าชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นการต่อสู้เอาเป็นเอาตาย นั่นหมายความว่ายู่เฉิงไห่ของเรานั้นตายมาแล้วอย่างน้อยสิบครั้ง เมื่อได้ยินแบบนั้นยู่เฉิงไห่ก็ก้มศีรษะลง ท่านอาจารย์พูดถูกทุกอย่าง หลังจากนั้นลู่โจก็หันจับจ้องที่เนี่ยชิงหยุนนะครับ อ่า จับจ้องที่เนี่ยชิงหยุนที่ อยู่ข้างๆแทน กระบี่น่ะเป็นตัวแทนของความกล้าหาญ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมีหลายคนพยายามฝึกฝนตัวเองด้วยกระบี่ และเหตุผลนี้เองวิชากระบี่จึงมีอยู่หลากหลาย ด้วยวิชาหลากหลายที่ถูกสร้างขึ้นนี้ นี่เป็นที่มาของวิชาเพลง นี่เป็นที่มาของวิชาและเพลงกระบี่ทั้งหลาย มันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างขึ้นใหม่ได้ วิธีการฝึกฝนในต้านล่าล้วนแล้วแต่มาจากรากฐานเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกระบี่หรือดาบสุดท้ายแล้วพวกมันก็เป็นแค่เครื่องมือ เอาล่ะ เฉิงไห่จงส่งกระบี่ของเจ้ามา ลู่โจหันไปพูดกับยู่เฉิงไห่ ลู่โจยื่นมือออกไป ยู่เฉิงไห่วางกระบี่นินโลหิตไว้ในมือของลู่อายู่เฉิงไห่วางกระบี่นินโลหิตให้กับมือของลู่โจด้วยความเคารพ ลู่โจสัมผัสกระบี่นินโลหิตประหลาดใจ เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกจากมัน ในตอนนั้นเองลู่โจรู้สึกราวกับถูกกระบี่รายล้อมทุกสิ่งนะครับ ทุกอย่างสามารถแปรเปลี่ยนเป็นกระบี่ได้ พลังฝ่ามือ ใบไม้ หรือแม้แต่หรือแม้แต่สายลมเองก็เช่นกัน เอาละสิครับ วิถีดาบที่ไร้ซึ่งแห่งดาบดูเหมือนว่าตอนนี้ลู่โจของเรากำลังจะใช้วิถีกระบี่ที่ไร้ซึ่งวิถีกระบี่อย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าทั้งคู่ต่างก็ใช้วิชากระบี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อต่อสู้กันนานเข้ามันก็ไม่แปลกที่พวกเจ้าจะเข้าใจวิชาของคู่ต่อสู้ ยิ่งยืดเยื้อมากเท่าไรผลลัพธ์ที่ควรจะได้ก็ยากจะชัดเจน ในที่สุดผู้ที่หาช่องโหว่อีกฝ่ายได้ก็จะเป็นผู้ชนะ ลู่โจอธิบายต่อ ยู่เฉิงไห่พยักหน้าเขาเห็นด้วยกับผู้เป็นอาจารย์อย่างสมบูรณ์แบบ เขานึกไปถึงตอนที่สู้กับยู่ชางรุงที่ป่าเมฆากระจ่าง ในตอนนั้นการต่อสู้กินเวลาถึงสามวันสามคืน ยู่เฉิงไห่และยู่ชางรุงต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี บางครั้งเพียงแค่สยบสบตานะครับ พวกเขาก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไร และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่สามารถหาวิธีการโต้ตอบโต้การโจมตีของกันและกันได้ และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จึงยากที่จะตัดสินแพ้ชนะ ลู่โจจับไปที่ด้ามกระบี่เบาๆเขารู้สึกถึงน้ำหนักกระบี่นินโลหิตได้ดีนะครับกระบวนท่าพื้นฐานของกระบี่มีด้วยกันทั้งหมดแปดอย่างกวาดฟันทิ่มตัดเฉือนสับแทงเมื่อเทียบกับกระบวนท่าของดาบกระบวนท่าของกระบี่นั้นหนักแน่นและเกรี้ยวกราดยิ่งกว่าการเคลื่อนไหวส่วนใหญ่มักใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นหลักแต่ก็เพราะแบบนั้นจึงขาดความยืดหยุ่น การโจมตีครั้งแรกจะขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของผู้ใช้กระบี่ส่วนการโจมตีที่สองจะขึ้นอยู่กับการวางเท้าเมื่อกระบี่ ถูกกวาดลง การจะเปลี่ยนวิถีด้วยการเหวี่ยงจึงเป็นเรื่องยากแต่ถึงแบบนั้นพวกเรายังแปรเปลี่ยนกระบวนท่าได้โดยการใช้เท้าในฐานะผู้ใช้กระบี่เจ้านะไม่ควรทิ้งการฝึกฝนพื้นฐานทั้งหมดอยู่เฉิงไห่และเนี่ยชิงหยุนไม่ใช่พวกที่เข้าใจเรื่องนั้นนะครับแม้แต่สาวกของหุบเขาเมคาก็ยังเข้าใจคำชี้แนะนี้ นี่เป็นสิ่งที่ผู้เป็นอาจารย์ควรที่จะเป็นใช้คำพูดที่เรียบง่ายสั่งสอนสาวกทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่เข้าใจดีลู่โจเหมาะสมที่จะเป็นอาจารย์อย่างแท้จริงสาวกของหุบเขาเมคานะครับแสดงความเคารพในทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้นลู่โจพูดต่อคุมกระบี่ด้วยพลังลมปราณควบคุมพลังลมปราณให้กลายเป็นพลังงานด้วยวิธีนี้เจ้าจะมีทางเลือกมากขึ้นเจ้าสองคนควรจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีลู่โจที่พูดจบก็ปลดปล่อยกระบี่ออกจากตัวกระบี่นินโลหิตหมุนวนกลางอากาศนะครับก่อนที่จะลอยอยู่เหนือศีรษะของลู่โจนี่คือเทคนิคพื้นฐานส่วนใหญ่ที่ผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่ชำนาญนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่สาวกส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่จะเข้าใจคำสอนของลู่โจแต่ถ้าแต่สำหรับเนี่ยชิงหยุนและซีกงเปยเซินพวกเขาทั้งคู่รู้สึกสับสน พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมลู่โจถึงต้องพูดเรื่องพื้นฐานในตอนนี้ลู่โจดันฝ่ามือขึ้นกระบี่นินโลหิตเริ่มเคลื่อนไหวตามวิถีแห่งดาบมีด้วยกันสี่ระดับและเชกเช่นเดียวกันวิถีกระบี่เองก็มีสี่ระดับเมื่อเห็นแบบนั้นเหล่าสาวกของหุบเขาเมคาก็เริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในขณะที่ ในขณะเดียวกันนั้นซีกงเปยเซินพยักหน้าเขาเห็นด้วยกับคำพูดของลู่โจ จนถึงตอนนี้การสนทนาถกเถียงได้กลายเป็นหัวข้อการสนทนาไปทั่วของชาววิหารทั้งเก้าและหุบเขาเมคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเมื่อไม่มีกระบี่ฝ่ามือก็จะกลายเป็นกระบี่ได้ลู่โจนะครับยกมือขึ้นไม่นานกระบี่พลังงานก็ถูกสร้างขึ้นอยู่เฉิงไห่และเนี่ยชิงหยุนต่างก็ถูกต่างก็ตกตะลึงพวกเขาเห็นภาพตรงหน้านะครับเหมือนจะตระหนักอะไรได้ทั้งคู่นึกไปถึงภาพที่พลังฝ่ามือของทั้งสองปะทะกันอยู่เฉิงไห่ตบต้นขาของตัวเองดังเพี้ยก่อนที่จะอุทานออกมาทำไมข้าถึงไม่คิดแบบนั้นได้ในตอนนั้นกันนะเนี่ยชิงหยุนถามออกมาด้วยความสงสัยผู้อาวุโสลู่แล้วถ้าหากเราสองฝ่ายไม่มีกระบี่ล่ะ ในตอนที่สองคนประมือกันในตอนนั้นกระบี่นินโลหิตอาวุธรับว่างเปล่าของยู่เฉิงไห่ได้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเนี่ยชิงหยุน ลู่โจเงยหน้าขึ้นก่อนจะมองไปที่กระบี่นิลโลหิตที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วเจ้าเห็นอะไรบนอากาศล่ะ กระบี่นิลโลหิต กระบี่นิลโลหิตสั่นนะครับก่อนที่จะถูกแทงลงสู่พื้นดูอีกครั้งลู่โจพูดใหม่ในอากาศไม่มีอะไรอีกเนี่ยชิงหยุนไม่เข้าใจคำพูดกับสิ่งที่ลู่โจอยากจะสื่อเขาพูดอย่างลังเลหรือว่าจะเป็นพลังลมปราณ ลู่โจส่ายหัวแม้ว่าพลังลมปราณจะสามารถควบแน่นจนกลายเป็นพลังงานได้แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดีอยู่เฉิงไห่ ส่งเสียงตอบกลับหืมคมมีดลมนอกจากลมแล้วมีอะไรอีกลู่โจถามต่ออยู่เฉิงไห่และเนี่ยชิงหยุนเงียบลู่โจเคลื่อนไหวนิ้วของตัวเองทันทีที่กระบี่พลังงานหายไปกระบี่พลังงานที่มีขนาดพอๆกับนิ้วมือก็ปรากฏขึ้นมันไม่ใช่กระบี่พลังงานสีทองหรือว่าสีแดงมันเป็นกระบี่ที่คล้ายกับน้ำแข็งหืมน้ำอยู่เฉิงไห่นะครับพูดออกมาด้วยความประหลาดใจเขานึกถึงภาพในอดีต เขานึกถึงภาพในอดีตใช่แล้วครับภาพที่ตัวเขาฝึกฝนในศาลาจีนถิงซานตอนที่เป็นเด็กอยู่เฉิงไห่ในตอนนั้นนักอยู่ใต้น้ำตกทุกวันในตอนนั้นผู้เป็นอาจารย์เก็บตัวให้อาบอกกับตัวเองเอาไว้เมื่อเขาแข็งแกร่งมากพอแม้แต่น้ำเปล่านะครับหรือละอองน้ำที่อยู่ในอากาศก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้ในขณะเดียวกันตอนนั้นเองพลังลมปราณก็มารวมตัวกันอย่างมหาศาลในอากาศนั้นประกอบไปด้วยน้ำมันเป็นของที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่มันมีอยู่ทั่วทุกที่บนโลกเหมือนกับอากาศที่เราไม่สามารถมองเห็นแต่เรานั้นก็สัมผัสมันได้ แต่มันถูกพลังงานลมปราณรวบรวมเอาไว้ได้ มันสามารถถูกพลังลมปราณรวบรวมได้สำหรับ น้ำนะครับและด้วยเหตุนี้เองกระบี่พลังงานจึงถูกสร้างขึ้นทว่านั่นไม่ใช่ทั้งหมดกระบี่พลังงานนับไม่ถ้วนนะครับปรากฏขึ้นบนฟากฟ้ามันกำลังเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบไม่นานกระบี่พลังงานทั้งหมดก็ก่อตัวจนกลายเป็นมังกรมังกรวารีกำลังร่ายรำอยู่บนอากาศอยู่เฉิงไห่ที่ได้เห็นภาพตรงหน้ารู้สึกท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกลู่โจกระทืบเท้าของตัวเองก่อนจะบินเหนือกระบี่ทั้งหลายลู่โจกางแขนนะครับก่อนจะดำดิ่งลงมังกรวารีคำรามลู่โจดำดิ่งต่อไปนะครับจนกระทั่งถึงทะเลสาบใต้แท่นเมฆาสาดเสียงน้ำสาดกระเซ็นกระบี่ทั้งหลายพุ่งผ่านทะเลสาบก่อนจะหมุนวนรอบตัวลู่โจเหล่าสาวกบนแท่นเมฆาต่างเฝ้ามองการสาธิตนะครับทุกคนถึงกับต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็นสีโกงเปยเซนและเนี่ยชิงหยุนไม่เคยเห็นใครควบคุมกระบี่พลังงานเช่นนี้มาก่อนในขณะที่ลู่โจลอยอยู่บนอากาศนั้นตัวเขาก็ได้เอ่ยถามออกมาเนี่ยชิงหยุนเจ้าควบคุมกระบี่แบบข้าได้หรือเปล่าเออเนี่ยชิงหยุนรู้สึกไม่มั่นใจแม้แต่ซีกงเปยเซินที่เข้าใจวิธีการจ้างการสร้างดาบจากทุกสรรพสิ่งเองก็ยังไม่เข้าใจแก่นแท้ของวิชานี้เขาไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถต้านทาน พลังของลู่โจในตอนนี้ได้หรือเปล่าแน่นอนนะครับเนียชิงหยุนเองก็เช่นกันลู่โจมองไปที่ยู่เฉิงไห่ก่อนจะพูดต่อยู่เฉิงไห่เจ้าเข้าใจหรือเปล่ายู่เฉิงไห่ตกตะลึงนะครับและสับสนกับภาพตรงหน้า หลังจากที่ถูกเสียงของลู่โจดึงสติกลับมาเขาตอบอย่างเร่งรีบข้าไม่อาจเข้าใจการสาธิตอันสูงส่งของท่านอาจารย์ได้ข้ายอมรับผิดแต่โดยดีท่านอาจารย์การเคลื่อนไหวของลู่โจหวนคืนสู่แท่นเมฆาอย่างนุ่มนวลไม่ต่างอะไรจากขนนกหลังจากที่กลับมานะครับตัวเขาก็มือไขว้หลังพลังมังกรวารีสลายหายกลายเป็นหยดน้ำก่อนจะตกลงสู่พื้นอยู่เฉิงไห่และเนี่ยชิงหยุนตกอยู่ในภวังค์นะครับต่างก็เปียกโชกเมื่อทั้งคู่มองไปที่ลู่โจอีกครั้งตอนนั้นพวกเขาก็พบว่าหยดน้ำที่ตกลงไปได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่พลังงานอีกครั้งลู่โจสร้างกระบี่จากหยดน้ำอย่างรวดเร็วกระบี่พลังงานแตกต่างจากกระบี่พลังงานกระบี่พลังงานแตกต่างจากกระบี่พลังงานจากน้ำบริสุทธิ์ในก่อนหน้านี้กระบี่พลังงานที่เกิดขึ้นใหม่ถูกห่อหุ้มไปด้วยพลังสีทองอยู่เฉิงไห่เนี่ยชิงหยุนและซีกงเปยเซินถึงกับตกตะลึงและพูดไม่ออกวิชากระบี่นี้มีชื่อว่าเพลงกระบี่มังกรวารี พลังกระบี่ที่ก่อตัวกันนะครับจนคล้ายคลึงกับรอกับรูปมังกรได้ปรากฏตัวมันได้รับการเสริมพลังจากพลังสีทอง กระบี่พลังงานทั้งหลายพุ่งเข้าหาเนี่ยชิงหยุนเนี่ยชิงหยุนตกตะลึงเขากระทืบเท้าก่อนจะลอยตัวขึ้นเนี่ยชิงหยุนไม่รอช้านะครับยกเท้าซ้าย ไม่รอช้านะครับยกกระบี่ทั้งสอง ข้างตั้งรับการโจมตีกระบี่กำลังก่อตัวกันเป็นคลื่นมังกรนะครับกระบี่ที่ทำกระบี่ที่กำลังก่อตัวกันเป็นรูปมังกรเคลื่อนไหวส่วนหัวของมังกรวารีกำลังชูขึ้น ตูมเพลงกระบี่มังกรทองคำนะครับผลักกระบี่ของเนี่ยชิงหยุนให้ถอยกลับไปในขณะที่พยายามป้องกันตัวเองเนี่ยชิงหยุนก็คิดหาวิธีการตอบโต้การโจมตีนี้กลับไปด้วยประจักษ์หรูดอกบัวสีแดงของเนี่ยชิงหยุนปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน ปัจจุบันลู่โจนะครับเป็นผู้ฝึกฝนตัวเองจนถึงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเท่านั้นเขารู้ดีว่าถ้าหากเนี่ยชิงหยุนใช้พลังอวตารของตัวเองด้วยความแตกต่างของฐานพลังนี้นะครับแน่นอนจะทำให้เนี่ยชิงหยุนเป็นฝ่ายได้เปรียบลู่โจพลังมังกรวารีจะถูกทำลายลู่โจไม่อาจปล่อยให้ภาพที่คิด เป็นจริงได้ลู่โจจึงค่อยๆยกมือขึ้นจำเอาไว้ให้ดีเจ้านะยังต้องเรียนรู้อีกมากลู่โจผลักฝ่ามือออกพลังสีน้ำเงินจางๆลอยไปที่หัวของมังกรไม่นานนักเพลงกระบี่ที่ก่อตัวกันนะครับมันก็เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าตัวตูมไม่ เนี่ยชิงหยุนนะครับดึงแขนของตัวเองกลับเนี่ยชิงหยุนถอนพลังอวตารนะครับและกระบี่กลับเขาคิดที่จะหลบหนีแทน ลู่โจผลักฝ่ามือของตัวเองลงเพลงกระบี่ทั้งหมดนะครับดำดิ่งไล่ล่าเนี่ยชิงหยุนต่อในขณะนั้นเองผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเมฆาทั้งหลายก็รีบเข้ามาใกล้ลู่โจ พวกเขาได้แต่คุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาจากลู่โจผู้อาวุโสได้โปรดได้โปรดเมตตาด้วยขอรับ เนี่ยชิงหยุนร่อนลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วเนี่ยชิงหยุนนะครับที่ร่อนลงสู่พื้นดินเสียหลักไปด้านหลังในขณะเดียวกันกระบี่พลังงานทองคำที่ก่อตัวกันก็ยังคงส่งแสงเปล่งประกายสีน้ำเงินจางๆออกมามันดูเหมือนกับว่าพลังมังกรกำลังจะพ่นลมหายใจออกมาเนี่ยชิงหยุนนั้นนะครับได้ยกแขนขึ้นเพื่อปัดป้องการโจมตีในตอนนี้แขนของเขารู้สึกชาและได้รับบาดเจ็บเกินกว่าที่จะยกไหวหัวใจของเนี่ยชิงหยุนจมดิ่งสู่ความสิ้นหวัง เขานะครับทำได้เพียงเฝ้ามองมังกรทองที่กำลังโบยบินไปมา ซา มังกรทองคำกระจายสลายอ่ามังกรก็อ่ามังมังกรทองคำนั้นกระจายตัวก่อนที่จะสลายหายไปเหลือเพียงแค่หยดน้ำด้วยเหตุนี้เองการสาธิตของลู่โจในวันนี้จึงจบลงและในขณะนี้นะครับหุบเขาเมฆาได้กลับมาเงียบราวกับสุสานสาวกที่อยู่รอบๆต่างก็จ้องไปที่เนี่ยชิงหยุนด้วยความตกตะลึงแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะเคยเห็นลู่โจสังหารเย่เจินและ จัดการกับเฉินเทียนตูมาก่อนแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังรับไม่ได้ที่ลู่โจเอาชนะเนี่ยชิงหยุนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแบบนี้ น้ำที่เคยรวมตัวกันบัดนี้นะครับได้ไหลไปตามรอยแยกของพื้นหินไม่นานหยดน้ำก็รอมรวมตัวกันนะครับเป็นแม่น้ำที่คดเขียวทุกคนไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เห็นเป็นแค่น้ำธรรมดาอีกต่อไปน้ำที่เห็นนะครับรวมไปถึงน้ำอื่นๆที่อยู่ในอากาศมันสามารถใช้ปลิดชีวิตคนได้ เจ้าอารามพันหลิวนะครับเสี่ยชางชิวเป็นผู้ที่ฝึกฝนพลังเต๋าและเขาเข้าใจปรัชญาของชาวเต๋าเป็นอย่างดีว่ากันว่าศีลธรรมอันสูงส่งเปรียบประดุจดังน้ำสิ่งที่อำนวยแก่สรรพสิ่งนะครับสิ่งที่อำนวยสรรพชีวิตได้โดยไม่ต้องดิ้นรนที่จะต่อสู้กับมันเมื่อมองไปที่มังกรวารีเซียชางชิวก็เห็นนะครับเขาเห็นแบบนั้นก็ตื่นรู้ในบรรดาทุกคนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุซีกงเปยเซินเป็นคนที่สงบที่สุด ยังไงซะเขาก็เคยเห็นลู่โจเอาชนะผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบอย่างง่ายดายมาถึงสองครั้งแล้วในขณะเดียวกันนั้นนะครับทุกคนยังคงตื่นตกใจกับพลังมังกรวารีนี้กระบี่พลังงาน สามารถสร้างทุกสิ่งอย่างได้ในขณะที่ทุกสิ่งอย่างในโลกล่าก็สามารถสร้างเป็นกระบี่ได้เชกเช่นเดียวกันขอบคุณที่เมตตาผู้อาวุโสลู่ ผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเมฆาทั้งหมดโค้งคำนับเพื่อเป็นการขอบคุณหากไม่มีนะครับหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเนี่ยชิงหยุนอีกหุบเขาเมฆาคงจบเพแน่อยู่เฉิงไห่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับที่อยู่ด้านหลังอาจารย์ได้แต่ครุ่นคิดถึงภาพในอดีตแม้ว่าตัวเขาจะมีสุดยอดวิชากระบี่ สุดยอดวิชากระบี่ได้โดยการใช้ฝึกฝนมาอย่างเข้มงวดภายใต้คำแนะนำของผู้เป็นอาจารย์แต่ถึงแบบนั้นยู่เฉิงไห่ก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกับการสาธิตนี้ของลู่โจอยู่ดี ยู่เฉิงไห่ที่จมดิ่งไปกับเพลงกระบี่มังกรวารีภาพที่ผู้เป็นอาจารย์ของเขาได้ปลดปล่อยกระบี่พลังงานทั้งหมดยังคงฉายอยู่ในใจของเขามันยอดเยี่ยมจนเกินกว่าที่จะสามารถพรรณนาได้ยู่เฉิงไห่อดไม่ได้ที่จะสงสัยในตัวเองถ้าหากตัวเขาฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่ตัวเขาสามารถทำและปลดปล่อยเพลงกระบี่ปลดปล่อยพลังแบบนั้นได้หรือเปล่านะ ตอนนี้คงเข้าใจแล้วสินะลู่โจยกมือขวานะครับเล็กน้อยในที่สุดกระบี่นิลโลหิต ก็กลับมา ในที่สุดกระบี่นิลโลหิตก็กลับมาที่ฝ่ามือของลู่โจ หลังจากที่ยู่เฉิงไห่ได้สติกลับคืนมาเขาโค้งคำนับอย่างรวดเร็วในทันทีตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วแต่ท่านอาจารย์ข้ามีอะไรอยากถามว่ามา ข้าเข้าใจดีว่าท่านควบแน่นน้ำให้กลายเป็นกระบี่พลังงานได้แต่ข้าไม่เข้าใจเรื่องการควบคุมพลังในตอนท้ายยู่เฉิงไห่ไม่อาจเข้าใจนะครับเขาไม่รู้เลยว่าอาจารย์ของเขามีพลังลึกล้ำแค่ไหนพลังแบบไหนกันที่สามารถเอาชนะผู้ที่มีพลังอวตารสิบกีบได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ลู่โจส่งกระบี่นิลโลหิตนะครับก่อนที่จะ ตอบกลับจงทุ่มเททุกอย่างหลังจากนั้นลู่โจก็พูดเสริมจงไตร่ตรองเรื่องทั้งหมดด้วยตัวของเจ้าเองซะเถอะเมื่อได้ยินแบบนั้นยู่เฉิงไห่ก็ไม่กล้าที่จะทำถามอะไรอีกนะครับเขาโค้งคำนับข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ข้าจะจดจำคำพูดของท่านไว้ข้าจะตั้งใจฝึกฝนไม่ให้ท่านต้องผิดหวังลู่โจนะครับเดินลงบันไดในขณะที่เอามือไขว้หลังหลังจากนั้นเขาก็หันไปมองเนี่ยชิงหยุนเนี่ยชิงหยุนรู้หรือเปล่าว่าทำไมข้าต้องทำแบบนั้น มีบางอย่างกวนใจเนี่ยชิงหยุนมาโดยตลอดนะครับเขากำลังนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลานสงครามเทวาลัยหรือว่าผู้อาวุโสลู่กำลังพยายามตักเตือนข้ากันนะ เนี่ยชิงหยุนได้แต่โค้งคำนับนะครับข้าเข้าใจแล้วเขานึกถึงพลังสายฟ้าฟาดในวันนั้น แม้เนี่ยชิงหยุนจะทุ่มพลังสุดตัวแต่เขาไม่แม้แต่จะปัดป้องการโจมตีนั้นได้มันคงเป็นการดีกว่าถ้าหุบเขาเมฆานั้นแสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าอยู่ข้างในมากกว่านี้ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับใน อี พี นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในตอนหน้าก็เป็นการที่ลู่โจนั้นได้ สอนวิชาดาบนะครับได้ทำการโทษทีครับสอนวิชากระบี่ทำการสาธิตเคล็ดมังกรวารีให้กับยู่เฉิงไห่และทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ได้เห็นนะครับมันเพลงมันเป็นเพลงกระบี่ที่โคตรแสนจะสุดยอดนะครับแม้แต่มวลน้ำในอากาศนะครับหรือน้ำจากสายลำธารลู่โจก็สามารถสร้างมันควบแน่นจนกลายเป็นกระบี่พลังงานอันสุดเทพได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ